สวัสดีครับ พบกับรายการ Bossa Cactus นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมาอัปเดตนะครับ ยิมโนนะครับเมล็ดยิมโนที่เรา เพาะกันไว้นะครับ นะครับ ตอนนี้ก็น่าจะอายุประมาณเดือนครึ่งนะครับ นี่ฮะ อันนี้เพาะแบบปิดนะครับ เต่งตึงกันทุกต้นเลยนะครับ เห็นแสดเห็นนะครับข้างใต้นะครับ จะมีตะไคร่นะครับขึ้นอยู่นะครับ นะฮะ ใต้กระถางนะครับ นี่ครับ เต่งตึงกันทุกต้นนะครับ นี่วันนี้ก็มาอัปเดตให้ดูกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูแบบปิดแบบเปิดกันบ้างนะครับนี่ครับแบบเปิดครับ หนามงอกแล้วครับแบบเปิด โตไวกว่า ไม่กล้า confirm นะครับ แต่ว่า ไม้ที่เพาะชุดเดียวกันนี่ครับเพาะแบบเปิดนะครับหนามมาแล้วครับ นะครับวันนี้ก็มาอัปเดตดูกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับสวัสดีครับ